ถึงแม้คนเล่นเกมอย่างเราๆ จะรับรู้ได้ว่าเกมมันสนุก คนเล่นเยอะในช่วงปี 2000 ยุคที่ลงเกมผ่านซีดี พวกเราต่างรู้กันครับ แผ่นเถื่อนเยอะมาก ยุคที่ใครเล่นแผ่นแท้จะโดนตราหน้าว่าเป็นคนโง่ มีของถูกๆให้ซื้อ จะไปซื้อของแพงทำไม ถึงแม้ว่าจะมีคนเล่นเกมเยอะ แต่รายได้นั้นแทบจะไปไม่ถึงผู้พัฒนาครับ แม้จะมีแฟนๆ Battle Realms ที่เหนียวแน่นขนาดไหน แต่ข่าวคราวกลับเงียบหายไปจนถึงปี 2013 เอ็ดเวิร์ด เดลคาสติโลก็ออกมาเปิดเผยว่ากำลังจะทำเกม Battle Realms ภาคใหม่อยู่ ก็ช่วยกันสนับสนุน Battle Realms กันเยอะๆ แฟนๆ ที่ได้ยินแบบนั้น ก็แห่กันไปซื้อ Battle Realms ภาคแรกกัน จนมาถึงปี 2014 เอ็ดเวิร์ดก็ออกมาเปิดขอระดมทุน Kickstarter กับโปรเจกต์เกมใหม่ของพวกเขาอย่าง Battle Realms Legends ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Card Battle หรือ TCG นั่นเอง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เจอแบบนี้แฟนๆ ถึงกับงงเลยครับ Battle Realms ภาคใหม่ไงกลายเป็นเกมการ์ด และเป็นเกมการ์ดที่เอา Zen Master มาตีกันเองซะเนี่ย ผลก็คือการระดมทุนไปไม่ถึงฝันมาได้เพียง 50%เท่านั้น ก็เป็นอันต้องพับโปรเจกต์นี้ไป ในภายหลังเอ็ดเวิร์ด เดลคาสติโลได้ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆ เราพัฒนาทำ Battle Realms Lair of the Lotus ที่บอกเล่าเนื้อเรื่องของเผ่าโลตัสอยู่ แต่ว่าเราไม่มีเงินทุนครับ ก็เลยไม่ได้เดินหน้าต่อนะครับ แล้วทำไมไม่เอาโปรเจกต์นี้มาขอทุนล่ะ